อ่ะก่อนอื่นนะคะก็ขอสวัสดีปีใหม่นักเรียนห้อง สองทับสาม ทุกคนนะคะ ปีนี้นะคะก็เป็นปีเสือแล้วเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะ ใครนะคะที่ยังดื้อนะยังซนอยู่ปีนี้ก็ปรับตัวใหม่นะคะเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เป็นเด็กดีของคุณครูเนาะ วันนี้เนาะก็เป็นวันศุกร์นะคะที่เจ็ดมกราแล้วนะคะต้นปีวันนี้คุณครูจะมา ติวข้อสอบพูดง่ายๆคือมาทบทวนในสิ่งที่คุณครูจะออกข้อสอบหมดเลย นะคะข้อสอบมีทั้งหมดยี่สิบข้อยี่สิบคะแนน ไม่ยากบอกเลยว่าไม่ยากถ้านักเรียนไปจำมา เดี๋ยวคุณครูจะบอกว่าให้ไปจำอะไรมาบ้างนะคะอ่ะ เรื่องที่จะออกข้อสอบมีแค่หน่วยเดียวเท่านั้นนะคะมีแค่หน่วยเดียวเท่านั้นก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่สาม ก็จะมีเรื่องของงานศิลปะในท้องถิ่น แล้วก็ความสำคัญของงานศิลปะในชีวิตประจำวัน บอกเลยว่าหน่วยการเรียนรู้ที่สามนี้เป็นหน่วย เอ่อเป็นเรื่องเกี่ยวกับของโบราณ ของสมัยก่อนของเก่าแก่ ชื่อต่างๆของเขาให้นักเรียนไปอ่านมาไปท่องมาเนาะไปดูมาแล้วกัน ว่าสิ่งของแต่ละอย่างเขามีชื่อว่าอะไรนะคะ อืม งานศิลปะในชีวิตประจำวัน คุณครูออกแค่สี่เรื่องนี้เลย สี่เรื่องก็คือเรื่องที่หนึ่งเครื่องมือในการประกอบอาชีพเรื่องที่สองเครื่องมือจับสัตว์น้ำ
สวัสดีค่ะ
เรื่องที่สามสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เครื่องใช้ในบ้าน เรื่องที่สี่เครื่องเล่นอ่ะเรื่องราวเหล่านี้เราเรียนกันมาทั้งหมดแล้วนะคะให้นักเรียนเนี่ยไปดูชื่อแล้วก็รูปภาพมานะคะ มีอะไรบ้าง อย่างแรก เครื่องมือในการใช้ประกอบอาชีพพูดง่ายๆก็คือทำมาหากินได้ใช้ทำมาหากินอ่าใช้ประกอบอาชีพเป็น เอ่อเป็นอะไรนะเขาเรียกว่า ผลิตภัณฑ์อ่าผลิตภัณฑ์สำหรับหมู่บ้านก็ได้ นะคะมีอะไรบ้างล่ะประกอบอาชีพหนึ่งเลยก็คือ งอบให้ทุกคนไปจำมานะ งอบนะคะอันแรกก็คืองอบนะคะงอบก็คือหมวกนะลูกหมวกสานนะคะหมวกสานใช้สำหรับใส่กันลมกันแดดกันฝนธรรมดาปกตินี่แหละนะคะ งอบเนี่ย จะเป็นผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งที่ ชุมชนอชอบทำเพื่อผลิตออกมาขายนะคะหารายได้ให้แก่ชุมชนได้นะคะงอบก็จะมีการตกแต่ง หรือออกแบบสีสันลวดลายที่เยอะแยะมากมายแล้วก็สวยงาม นะคะเป็นเครื่องมือในการประกอบอาชีพ ต่อไปคือฉลอมเหมือนกันทุกคนฉลอมดูชื่อด้วยนะ สิ่งนี้เรียกว่าฉลอมดูรูปด้วยค่ะ อ่ะอันนี้เป็นเครื่องจักสาน อ่ะที่ใช้มือทำนะคะ ก็คือสานจากไม้ไผ่เนาะแล้วก็เอามาใส่ผักใส่ผลไม้ ใส่สิ่งของต่างๆ เป็นของขวัญของชำร่วยนะคะ ในงานต่างๆได้หมดเลยนะคะ
คุณครูคะ หนูขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะ
สิ่งนี้เรียกว่าชโลมนะคะอ่ะจำไว้ให้ดี ต่อไปสิ่งนี้เรียกว่าโชงโลงค่ะ อันนี้นักเรียนน่าจะจำไม่ค่อยได้เนาะ สิ่งนี้เรียกว่าโชงโลงนะคะ สมัยก่อนเขาใช้เป็นเครื่องวิทน้ำ เครื่องวิทน้ำนะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้เลยคล้ายๆกับเรือครึ่งท่อนนะคะ มีด้ามจับเพื่อจับวิทน้ำ อ่ะวิทน้ำออก โอเคไหมอันนี้เรียกว่าโชงโลง ต่อไป ตะกร้า ตะกร้านะคะ เป็นภาชนะที่สำหรับใส่สิ่งของพูดง่ายๆคือใส่อะไรก็ได้ ใส่อะไร เนี้ยก็เป็นเครื่องมือในการประกอบอาชีพ บางชุมชนก็คือสานขาย อ่าสานขายเป็นรูปต่างๆ สวยงามนะคะอ่าก็จะเป็นการหาเงินหารายได้เข้ามาในชุมชนนั้นๆนะคะตะกร้า ต่อไป โอเค จบไปแล้ว เครื่องมือประกอบอาชีพมีแค่นั้น ไปจำชื่อมานะคะ เพราะว่าหลายอย่างนักเรียนไม่เคยเห็น ไม่เคยใช้ เพราะว่าสมัยนี้เราก็เปลี่ยนแปลงอุปกรณ์การใช้แล้วนะคะ ต่อไปสองก็คือเครื่องมือจับสัตว์น้ำมีอะไรบ้าง เครื่องมือจับสัตว์น้ำหนึ่งคืออ่ะโอเคปึ๊บลันนะคะ ลัน เป็นเครื่องมือจับปลาไหลนะคะทุกคน มันจะเป็นบ้องยาวๆแบบนี้เลยนะคะ เอาไว้ดักจับปลาไหล ปลาไหลก็จะเข้าไปนะคะ แล้วก็เอาไม้นี่เสียบ เสียบไว้นะคะ เอาไว้ไปดักจับปลาไหลเนาะ ปลาไหลก็จะเป็นตัวแบบนี้นะคะ เป็นตัวลื่นๆแบบนี้ที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดูสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นนะคะ ต่อไปมีอะไรอีก สุ่ม สุ่มเป็นเครื่องมือหาปลา อ่า จับปลา ในสมัยก่อนเขาก็จะ จะไปหาปลานี่ก็หิ้วไปแล้วสุ่มนะคะ หิ้วใส่หลังไปเลยนะคะ ไปจับปลาในในนาอะไรประมาณเนี้ยหรือหนอง หนองน้ำที่ทุ่งนานะคะ ใช้จับปลา ต่อไปลอบนอน ลอบนอนก็เป็นอุปกรณ์สำหรับหาปลาเหมือนกัน วิธีการนะคะทำง่ายๆคือวางลงไปบริเวณที่มีน้ำไหล น้ำไหลแรงๆ วางลงไปเลย แล้วก็เปิดขึ้นค่ะ เนี่ยที่ทุกคนเห็นตรงนี้จะเป็นปากเขาเปิดออกนะคะ แล้วปลาก็จะไหลเข้ามา นะคะเขาเรียกว่ารอบนอนนะจำชื่อให้ได้รอบนอนพอปลาไหลเข้ามาเยอะๆเยอะๆเยอะๆใช่ไหมคะเราค่อยปิดฝาอ่าปิดปากปิดปาก ปิดปากลงนะคะรอบนอนนะอันนี้เรียกว่ารอบนอน ต่อไปคือกระจู้ กระจู้ก็เป็นเครื่องดักจับปลาไหลชนิดหนึ่งเหมือนกัน นะคะสานด้วยไม้ไผ่ อันนี้เรียกได้หลายอย่างเรียกว่ากระจู้ก็ได้เรียกว่าอีจู้ก็ได้เรียกว่าจู้ก็ได้นะคะเป็นชื่อเรียกในสมัยก่อนสมัยนี้ไม่ใช้แล้ว นะคะใช้อย่างอื่นใช่ไหมคะ หรืออาจจะเห็นนักเรียนอาจจะยังเห็นอยู่ในท้องถิ่นตามท้องถิ่นยังมีนะคะก็ไม่ใช่ว่า หายไปซะหมดทุกอย่างเลยนะคะของในสมัยก่อนอ่ะก็ไม่ได้หายไปทั้งหมดนะคะ ต่อไปสิ่งสุดท้ายก็คือไซ ไซเป็นเครื่องมือดักปลานะคะปลาเล็กปลาน้อยกุ้งหอยปูปลากุ้งเต้น นะคะเอาไปวางไว้เฉยๆเลยอันเนี้ย พีซ เอาไปวางไว้เฉยๆเลยแช่น้ำทิ้งไว้เลยแล้วตอนเย็นเดี๋ยวค่อยกลับมาดูว่ามีตัวอะไรเข้ามาในไซบ้างนะคะก็เป็นเครื่องมือดักจับปลา อ่ะต่อไปนะคะเป็น เครื่องใช้ในบ้านในสมัยก่อน เครื่องใช้ในบ้านนะคะ ก็คือเครื่องใช้สอย ในครัวเรือนนะคะ อุปกรณ์อย่างหนึ่งนี่แหละที่เอามาใช้ในครัวเรือนซึ่งสมัยก่อน
ครับครูค้างครับ
อะไรเอ่ย นักเรียนเห็นคุณครูไหมครับ ฮัลโหล เครื่องใช้ในบ้านเนาะก็เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยนะคะที่นำมาใช้ประโยชน์ในครัวเรือนพูดง่ายๆก็คือนำมาใช้ประโยชน์ในบ้าน มีอะไรบ้าง หนึ่งก็คือ ในสมัยก่อนนะคะสมัยก่อนนะยึดสมัยก่อนหนึ่งก็คือตะกร้าหมากที่ คนแก่อ่ะพูดง่ายๆคนแก่หรือผู้สูงอายุเนี่ยจะพกไปทุกที่เลยไม่ว่าจะไปเพื่อนบ้านเพื่อนไม่ว่าจะไปไหนนะคะตะกร้าหมากเนี่ยคือพกไปตลอดไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะเพราะว่าสมัยก่อนนิยม เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวหมากเคี้ยวพลูมากๆนะคะอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งของยอดฮิตในสมัยก่อนที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือตะกร้าหมาก ต่อไปโอ่งมังกรที่ทุกบ้านจะต้องมีบ้านไหนไม่มีโอ่งมังกรคือแบบไม่ได้นะคะสมัยก่อนต้องมีโอ่งมังกรทุกบ้านเอาไว้สำหรับกักเก็บน้ำฝน เพราะว่า
บ้านย่าหนูมี
ผมมีโอ่งมังกรครับ
โอ้เยี่ยมเลยครับนะคะ เพราะว่าโอ่งมังกร
บ้านย่าหนูมีค่ะ
อืมสุดยอดค่ะ หนูอย่าลืมนะว่าสมัยก่อนไม่มีก๊อกน้ำเออสมัยก่อนไม่มีก๊อกน้ำที่
บ้านผมก็มี
บ้านยายผมมีครับ
จะเปิด ครับ สุดยอดครับ แสดงว่ายังเก็บไว้อยู่นะคะ สมัยก่อนไม่มีก๊อกน้ำไม่มีฝักบัวนะคะ ที่จะเปิดน้ำแล้ว น้ำไหลมาเลยนะคะ ก็เลยมีโอ่งมังกร ก็เลยมีโอ่งมังกรเพื่อกักเก็บน้ำฝนเวลาฝนตกอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องเก็บน้ำไว้พูดง่ายๆคือโต่งน้ำไว้ใส่นะคะ สมัยก่อน ต่อไปอะไรอีกที่เป็นสิ่งของสำคัญกล่องข้าวเป็นสิ่งของสำคัญมากต้องมีไม่มีไม่ได้กินนะคะ ก็คือกล่องข้าวเหนียวนะคะ เอาไว้สำหรับใส่ข้าวเหนียว หิ้วไปหิ้วมานะคะ สมัยก่อนอ่านะคะกล่องข้าวเหนียวสมัยก่อนกับสมัยนี้ก็คือนิยมแบกไปแบกมาอยู่แล้วนะคะ เป็นเอ่อเครื่องใช้ในบ้านที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ อะไรอีกทีนี้สุดท้ายหม้อดิน หม้อดินเป็นเครื่องใช้ในบ้านในสมัยก่อนที่ขาดไม่ได้ เพราะว่ามีไว้หุงข้าว ต้มข้าวทำแกง อะไรอีกโอ้ยหลายอย่างต้มยำนะคะ ที่สำคัญสมัยก่อนชอบใช้เอ่อต้มสมุนไพร ต้มสมุนไพร ต้มยานะคะ ก็เป็นในเรื่องของเครื่องใช้ในบ้านในสมัยก่อน คราวนี้เรื่องสุดท้ายในวันนี้คือเรื่องของเครื่องเล่น สมัยก่อนนะคะ เครื่องเล่นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชื่ออ่ะเครื่องเล่นเนาะเป็นอุปกรณ์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกสนาน ถ้าไม่สนุกสนานเราก็คงจะไม่เล่น ถูกต้องไหมคะสมัยก่อนที่เขาทำง่ายๆไม่เสียตังค์นั่นก็คือหนูกะลานะคะ หนูกะลาทำมาจากอะไรลูกทำมาจากอะไร
มะพร้าวครับ
อืมทำได้ง่ายๆจากกะลามะพร้าว แล้วก็มีเชือกเอาไว้ดึงนะคะ เมื่อดึงปุ๊บมันหนูก็จะวิ่งไปข้างหน้าวิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะหนูกะลา ต่อไปจะเป็นลิงชักม้าชักนะคะ ลิงชักม้าชักทำไมถึงชื่อนี้ ก็เพราะว่าวิธีการเล่นมันต้องชักเหมือนเล่นเออเหมือนเสาธงอะเหมือนเวลาที่พี่เขาเนี่ยชักธงชาติ
มันชักว่าวใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ ไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันอ่าลิงชักม้าชัก วิธีการเล่นเหมือนชักเสาธง เหมือนพี่เขาชักเสาธงตอนเช้านี่ทำอย่างเงี้ยลูกอ่ะดึงเชือก ดึงไปเรื่อยๆ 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 ตัวลิงก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า เคลื่อนที่ขึ้นไปข้างบนนะคะ เคลื่อนที่ไปข้างบน ถ้าลิงของใครเคลื่อนที่ไปอยู่ยอดอ่าปลายยอดได้เร็วที่สุดคนนั้นก็จะเป็นคนชนะนะคะ เขาก็จะนิยมเล่นแข่งกัน นะคะ อ่ะ ต่อไป จะเป็นลูกข่าง ลูกข่างเป็นของเล่นยอดฮิตในสมัยก่อน นะคะ สมัยนี้ลูกข่างได้มีการปรับ ปรับเปลี่ยนหรือเขาเรียกว่า
มันสะดุดอะค่ะครู
สะดุดอยู่เหรอลูก สะดุดอยู่เหรอคะ สะดุดไหม ตอนนี้โอเคไหม
ใช่ครับ
ครูสะดุ
อ่ะ ลูกข่าง
ด
ลูกข่างนะคะ เป็นของเล่นยอดนิยมเลยในสมัยก่อนนะคะ เพราะว่าลูกข่างเนี่ยอ่ะเล่นสนุกเล่นสนุกสนานมาก เล่นแข่งกัน ถ้าลูกข่างของใครหมุนติ้ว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 ได้นานที่สุดนะคะ หรือไปได้ไกลกว่าเพื่อนเนี่ย คนนั้นก็จะเป็นคนชนะ เขาก็เลยชอบเล่น
คนนั้นชนะ
นิยมเล่นมากนะคะ ลูกข่างคือนิยมเล่นมาก ต่อไปก็คือ ว่าวอ่ะว่าวเป็นเอกลักษณ์ประจำภาคกลางเลยนะคะพูดง่ายๆคือว่าวเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติไทย
หนูเคยเล่นค่ะ
เนาะ ทำเองได้นะคะ ไม่ต้องซื้อก็ได้ วัสดุอุปกรณ์หาได้ง่ายๆก็คือกระดาษ ไม้
อยู่บ้านผมผมเคยเห็นเขาเล่นว่าวธนู
และเชือก กาว อ่าใช่ค่ะ
หนูเคยทำเองค่ะ
อ่าทำเองได้ มีกาว มีเชือก มีกระดาษ มีไม้ดาม ทำได้เลยนะคะ อ่าอันนี้ก็เป็นว่าวเนาะ ทุกคนคงจะเคยเล่นตามเทศกาลต่างๆ ใช่ไหม เทศกาลต่างๆ ก็จะขายว่าวเต็มท้องถนนเลย หนูก็จะเห็นใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อไป ตรงนี้นะคะ จบที่ตรงนี้ คุณครูจะทำการทดสอบนักเรียนนะคะ ข้อสอบจะออกแบบนี้เลย บอกเลยว่าแบบนี้เป๊ะๆเลยนะคะ ให้นักเรียนทุกคนเนี่ยลองฝึกทำดูสักห้าข้อ อ่ะ ข้อหนึ่ง เครื่องมือในการประกอบอาชีพคือข้อใด เครื่องมือในการประกอบอาชีพคือข้อใด คือข้อใดลูก
ตะกร้าใส่ปลาผักและ
ตะกร้า ใส่ปลาผักและผลไม้ครับ
ผลไม้ครับ ตะกร้าใส่ปลา
การใส่ปลาผัก
อ่ะประกอบอาชีพ
และ ผล
ผักและผลไม้ค่ะ
ไม้
อ่ะ เฉลยนะคะ เครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ตะกร้าใส่ปลาถูกต้องค่ะนะคะ เป็นเครื่องมือในการประกอบอาชีพนะ อันนี้นะ อันอื่นไม่ใช่นะ อ่ะ โอเค ได้ไปแล้วหนึ่งแต้ม ต่อไปข้อสองค่ะ ได้ไปแล้วหนึ่งแต้ม ข้อสอง
แต่
จากภาพมีชื่อว่าอะไร จากภาพมีชื่อว่าอะไร อ่ะ เรียนดูภาพแล้วตอบมาลูก จากภาพมีชื่อว่าอะไร
ตอบฉลอมครับ
ชักลอง
อ่ะเห็นไหม ถ้าเรา ถ้าเราจำชื่อไม่ได้เราตอบไม่ได้นะ
ฉลอมครับ
โอมครับ
ฉลองค่ะ
ฉลอง
ฉลอมครับ
นะคะ โอเค จากภาพเฉลยค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ชะลอมนะคะ ชะลอมเป็นคำตอบที่
ถูก
ถูกต้องค่ะ โอเค ถูกต้อง ต่อไปข้อสาม ค่ะ ข้อสาม ไม้ไผ่ หวาย ใบลาน และใบตาล เป็นวัสดุในงานประเภท ไม้ไผ่ หวาย ใบลาน ใบตาล เป็นวัสดุในงานประเภทใด ไม้ไผ่ ไม้ไผ่หวาย ใบลาน ใบตาลอีกรอบ เป็นวัสดุในงานประเภทใด เออ เอามาทำอะไรนะคะ อ่ะนักเรียนลองคิดสิ อ่ะลองคิดสิ ลองคิดสิ
งานงานทอผ้าค่ะ
งานทอ
ไม้ไผ่ ไม้ไผ่ หวาย ใบลาน แล้วก็ใบตาลนะ
งานเครื่องจักสานครับ
งานเครื่องจักสานครับ
เพาะไข่ค่ะ
อ่ะโอเค ขอเฉลยเลย
งานนั่นเนี่ยไม่ได้ถูก
นะคะ อ่ะคุณครูขอเฉลยเลยนะคะ เป็น งานเครื่องจักสานนะคะ เพราะว่าอะไร ไม้ไผ่ หวาย ใบลาน แล้วก็ใบตาลนะคะ ก็เอามา
เย้
สานเป็นตะกร้าไงลูก ที่คุณครูโชว์ไปให้ดูอะค่ะ เอามาสานเป็นฉลอม เอามาสานเป็นตะกร้าไงลูก ก็เลยเป็นงานเครื่องจักสานนะคะอ่ะลองดูข้อสี่สิ ข้อสี่ ข้อใดคือเครื่องมือจับสัตว์น้ำอ่ะบอกแล้วว่าให้ไปจำมาใช่ไหม ข้อใดคือเครื่องมือจับสัตว์น้ำ
ชงลงครับ
ธงโลง
นอนครับ
ชงลงคร
ค่ะ
คิดก่อน
ับ
คิดก่อน คิดก่อน อ่ะ
รอบนอนครับ
ที่จับสัตว์น้ำ
โชงลงเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ โชงลงเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
รอบนอนครับ
ฉลอม
ชะลอม ชะลอมคืออะไร ชะลอมคืออะไร
ตอบรอบนอนครับ
โคควายค่ะ
อ่ะโอเค เฉลยนะคะ ข้อสี่คือ เครื่องมือจับสัตว์น้ำก็คือรอบนอน
รอบนอน
โชงลงเป็น
โจ้
โชงลงเป็นเครื่องวิทน้ำค่ะลูก ส่วนฉลอมนะคะ เป็นฉลอมผลไม้ ทุกคน ฉลอมที่ใส่ผักใส่ผลไม้สำหรับเอ่อเอาให้เป็นของชำร่วยอะไรประมาณนี้ค่ะ นะคะ ต่อไปข้อสุดท้าย ผ้าสิ้น ผ้าสิ้นนะคะ ผ้าสิ้นตีนจกเนี่ยใช้ประโยชน์อย่างไร พูดง่ายๆคือผ้าสิ้นน่ะใช้ประโยชน์อย่างไร ผ้าสิ้นค่ะ อ่ะ ใครตอบได้ผ้าสิ้น
บะฮู้ บะฮู้
บ่ฮู้
บะฮู้
บ่ฮู้อีหลีติ บ่ฮู้อีหลีติ ผ้าสิ้น
คอควายค่ะ
นุ่งห่มครับ
คอควายค่ะ
อ่ะอ่ะ
นุ่งห่มครับ
คอควาย
ใช้นุ่ง
ผ้าสิ้นนะคะคำตอบที่
ไอ้นุ่ง
ถูกต้องก็คือถูกต้องครับ ใช้นุ่งห่มนะคะ
เย
ใช้นุ่งห่ม
้
อ่าโอเค อ่ะโอเคสำหรับวันนี้มีใครมีคำถามจะถามคุณครูไหมลูกเพราะว่าคุณครูเนี่ยติวจบไปแล้วนะคะ
ไม่มีครับ
ติวจบไปแล้วนะคะอ่ะโอเค